เหตุหย่าสามีห้างทอง ฉนวนเหตุ โอ๋ ภัคจีรา โอ๋ ภัคจีราเปิดใจครั้งแรกหลังเลิกเฟียส มธุกร ลั่นแม้จะเหลือสถานะแค่พี่น้อง แต่ยังใช้ชีวิตดีๆต่อกันได้ ช่วยกันเลี้ยงบุตร ไปเที่ยวด้วยกัน ไม่ถึงขั้นต้องแบ่งวันเลี้ยงบุตร ขอบคุณทุกกำลังใจ ลั่นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเกินไปที่จะอธิบายให้ทุกคนได้รู้ แต่ตนรับรู้ได้ถึงกำลังใจ ตอนนี้ทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับบุตรสาว น้องแสนดี หลังจากโสดมาได้พักหนึ่งแล้ว วันนี้ โอ ภัคจีราวรรณสุทธิ์ได้เปิดกิจการใหม่ขึ้นมา แทนผู้บริหารผลิตภัณฑ์ โอถือว่าโอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจ โอกับเฟียสแค่เปลี่ยนสถานะค่ะ ทุกอย่างมันยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมในที่นี้คือ เรามีบุตรกัน แล้วก็เรายังเอื้ออาทรต่อกัน แต่แค่เปลี่ยนสถานะแค่นั้นเอง เรายังเป็นพ่อแม่ของบุตร เราก็คุยกัน แต่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนหรอก ที่จะคุยกันทุกวัน แต่ว่าเขาก็ยังเป็น part ใหญ่ๆในชีวิตของเราอยู่ดี ที่เลือกออกมาแบบนั้น โอมีเหตุผลอยู่แล้ว ทุกอย่างตอนนี้มันเหมือนจบด้วยดี มันเป็นเหตุผลของบ้านเรา โอตอบได้แค่นี้ แม้สถานะครอบครัวจะไม่สมบูรณ์ แต่ตนและสามียังใช้ชีวิตที่ดีต่อกันได้ คือจริงๆ มันก็ผ่านมาสักระยะหนึ่ง มันแค่เปลี่ยนสถานะไป มันสามารถ go on หรือว่าสามารถที่จะทำอะไรได้ ถ้ามัวแต่เศร้า ทำอะไร มันก็เหมือนอยู่กับที่ ชีวิตก็จะไม่เปลี่ยนแปลง โออยากเป็นกำลังใจให้คนอื่นมากกว่า แม้เราจะไม่ได้มีสถานะครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่เรารู้สึกว่าเราอยู่ได้ เรายังคุยกันได้ดี โอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณฮาน่า ฮาน่าทัศนาวลัย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ที่เราไม่สามารถจะอธิบายได้ แต่โอรู้สึกถึงกำลังใจ แล้วก็รู้สึกถึงความห่วงใยของเพื่อนๆ หรือแม้แต่น้องๆที่มา ก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้เรา แม้ว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลง แต่ว่าก็ถือว่ายังดีต่อกัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกัน โอบอกว่า วันนี้โอได้กำลังใจจากคนอื่นเยอะมาก โอถึงบอกว่าอยากให้มองโอเป็นตัวอย่าง ว่าวันนี้มันโกออนไปแล้ว ถ้ามัวแต่จมอยู่กับความเศร้า มันก็คงทำร้ายจิตใจเรา เราตกลงกันได้ด้วยดี ถึงบอกเลยว่ามันผ่านกระบวนการที่เราคิดมากันแล้ว ณ วันนี้เป็นแบบนี้ วันอื่นเราถึงบอกไงว่าบุตรโอโอเค วันหนึ่งเขาโตเขาก็โกออน วันนี้มันคือชีวิตแค่พ่อแม่เท่านั้นเอง บุตรก็ยังคงเหมือนเดิมสำหรับเรา มันคือความรักจริงๆ ในส่วนของบุตรยังดูแลกันไปเที่ยวด้วยกันได้ตามปกติ ไม่ถึงขนาดต้องแบ่งวันเลี้ยงบุตร สำหรับบุตรเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เขาก็ยังคงเป็นเดอะเบสทั้งสองคน ยังเป็นสิ่งดีๆสำหรับเราทั้งสองคน มันไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเลย ถึงบอกว่าแค่เราสองคนไม่ได้เกี่ยวกับบุตรเลย เรายังไปเที่ยวด้วยกันได้